สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Win Your Way นะคะ เคยรู้สึกกันไหมคะว่าทำไมเราถึงแบบ หยุดเล่นวิดีโอเกมบางเกมไม่ได้เลย โดยเฉพาะเกมแนว RPG ที่ให้เราสวมบทบาทตัวละครมีเก็บเลเวลทำภารกิจนู่นนี่ มันสนุกจนวางไม่ลงจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าเอ๊ะกลไกอะไรในเกมที่มันดึงดูดเราขนาดนั้น แล้วเราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้ไหม โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องเส้นทางโดพามีนที่เกมเขาสร้างขึ้นมานะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เรื่องโดพามีนเนี่ยมันเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความอยาก ความปรารถนาแรงจูงใจต่างๆ ซึ่งเกมเนี่ยออกแบบมาเก่งมาก เรื่องการกระตุ้นสารตัวนี้ให้หลั่งออกมาเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกดี อยากเล่นต่อ อยากทำซ้ำๆ
อืมอืม
การเข้าใจตรงนี้ก็น่าจะช่วยเราเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆ ในชีวิตได้ครับ
ว่า 5 องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกมมันสนุกเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเอามาใช้ออกแบบชีวิตประจำวันของเราให้มันน่าทำมากขึ้นได้ยังไง เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมคะ เรื่องของเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ
ได้เลยครับ คือในเกมเนี่ยเป้าหมายใหญ่มันอาจจะดูยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับ อย่างเช่น ปราบจอมมารช่วยเจ้าหญิงอะไรแบบนี้ แต่ว่าเกมที่ดีเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เรารู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อม เขาจะซอยย่อยเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยออกมาเป็นภารกิจเล็กๆ quest ย่อยๆให้เราทำสำเร็จในเรื่อย
อ๋อค่ะ เหมือนมีขั้นบันไดให้ก้าวไปทีละขั้น
ๆ ใช่ครับ การมีเป้าหมายย่อยที่ชัดเจน จับต้องได้ แล้วก็ทำสำเร็จได้จริงเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงจรความสำเร็จ หรือ achievement loop ขึ้นมา พอเราทำ quest เล็ก ๆสำเร็จ สมองก็จะหลั่งโดพามีนนิด ๆ หน่อย
อืมทำให้รู้สึกดี
ๆ ไป มันเหมือนการสะสมความสำเร็จเล็ก ๆ ไปเรื่อย ๆ จนสุดท้ายเราก็ไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้ โดยไม่รู้สึกว่ามันยากจนท้อไปซะก่อน
เข้าใจเลยค่ะ เพราะเป้าหมายมันถูกซอยย่อย มันก็ดู เออทำได้แฮะ ไม่น่ากลัวเหมือนตอนแรก แล้วพอทำสำเร็จเล็ก ๆ บ่อยๆ มันก็เหมือนมีแรงส่งให้ไปต่อได้เรื่อยๆ ซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมกับประเด็นที่ 2 เลยนะคะ คือเรื่องความก้าวหน้าที่มองเห็นได้
ถูกต้องเลยครับ การเห็นว่าเรากำลังเดินหน้าไปเนี่ยสำคัญไม่แพ้การมีเป้าหมายเลยนะ ในเกมนี่ชัดมากครับ เราจะเห็นพวกหลอดค่าประสบการณ์ หรือ XP bar ที่มันค่อยๆ เพิ่มขึ้น หรือตัวเลขเลเวลที่มันอัพขึ้น
ใช่ใช่เห็นแล้วชื่นใจ
มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ความพยายามของเรามันมีความหมายนะ มันกำลังคืบหน้าไปนะ ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ ทีนี้ในชีวิตจริง เราอาจจะต้องสร้างแถบวัดความก้าวหน้าของเราขึ้นมาเอง
สร้างเองยังไงคะ
ก็อาจจะเป็นอะไรง่าย ๆ เลยครับ เช่น การจดบันทึกสั้นๆ ทุกวันว่าวันนี้เราทำอะไรที่เกี่ยวกับเป้าหมายไปบ้าง สมมุติอยากเขียนหนังสือก็จดว่า วันนี้เขียนได้กี่คำกี่หน้า หรือถ้าอยากวิ่งก็จดระยะทางเวลาที่ใช้ หรืออาจจะใช้แอปพลิเคชันช่วยติดตามความคืบหน้าก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลย
อ๋อ คือทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมา ว่าเราขยับไปข้างหน้าแล้วนะ ไม่ใช่แค่รู้สึกไปเอง
ใช่ครับ การเห็นภาพความก้าวหน้านี่แหละครับ มันไปกระตุ้นโดพามีนอีกแล้วทำให้เรามีแรงฮึดอยากจะไปต่อให้ถึงเป้าหมายย่อยถัดไป
ฟังดูดีเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยอะแต่ว่าแค่เห็นว่าก้าวหน้าอย่างเดียว มันจะพอเหรอคะ เหมือนในเกมทำ quest สำเร็จ มันต้องได้รางวัลด้วยสิ เรื่องการให้รางวัลสำหรับความพยายามก็น่าจะสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ แต่เรื่องรางวัลเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะแตกต่างจากในเกมอยู่นิดหน่อยนะครับ คือในเกมเนี่ยรางวัลที่ได้จากการทำ quest สำเร็จ มันมักจะออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้เราเล่นต่อได้ดีขึ้น เก่งขึ้น
เช่น ได้ดาบใหม่ที่แรงขึ้น หรือชุดเกราะที่ดีขึ้น
ใช่ครับ พอได้ของดีขึ้น เราก็อยากจะเอาไปลองใช้ อยากไปสู้กับศัตรูตัวต่อไปที่เก่งขึ้น มันเป็นการเสริมแรงให้เราอยู่ในเกมนานขึ้น สนุกขึ้น แต่ในชีวิตจริงเนี่ยบางทีเราเผลอให้รางวัลตัวเองในแบบที่มันทำลายความก้าวหน้าที่เราเพิ่งทำมานะครับ
อืม ยังไงคะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
สมมุติว่าเราตั้งใจลดน้ำหนัก ออกกำลังกาย คุมอาหารมาอย่างดี พอทำได้ตามเป้าหมายเล็กๆ ที่ตั้งไว้ เช่น ลดได้ 1 กิโล เราก็เลยฉลอง ด้วยการไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อใหญ่
อ้าว จริงด้วยค่ะ เหมือนทำลายสิ่งที่ทำมาเลย
ใช่ครับ มันย้อนแย้งกับเป้าหมายหลักของเรา คือเราให้รางวัลก็จริง แต่มันเป็นรางวัลที่พาเราถอยหลังอะครับ
นั่นสินะคะ เป็นกับดักง่าย ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปเลย แล้วแบบนี้เราควรจะให้รางวัลตัวเองยังไงดีคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการส่งเสริมเป้าหมายจริง
อันเก็บเงิน ออมเงิน พอเราทำได้ตามเป้าหมายย่อย อาจจะแบ่งเงินส่วนเล็กๆ ไปลงทุนเพิ่มเพื่อให้เงินมันงอกเงยต่อ หรืออาจจะซื้อหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนมาอ่าน
อ๋อ คือให้รางวัลที่มันต่อยอดเป้าหมายเดิม
ครับ หรือถ้าเป้าหมายคือการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ รางวัลอาจจะเป็นการซื้อรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ดีๆ หรือเสื้อผ้าออกกำลังกายสวยๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกอยากออกไปใช้อุปกรณ์ใหม่ๆนั้น ในการออกกำลังกายครั้งต่อไป แนวคิดคือทำให้รางวัลนั้นช่วยเติมเชื้อเพลิงให้เราอยากทำสิ่งดีๆ นั้นต่อไปอีก ไม่ใช่ดับไฟที่เราอุตส่าห์จุดขึ้นมา
โห เป็นมุมมองเรื่องรางวัลที่ต้องกลับมาคิดใหม่เลยค่ะ ต้องเลือกให้เป็นเลือกให้ส่งเสริมจริง ๆ เอาล่ะค่ะ เรามีเป้าหมายชัดเจนเห็นความก้าวหน้า แล้วก็ให้รางวัลเป็นแล้ว มีอะไรอีกคะที่ทำให้เกมมันสนุกน่าติดตามขนาดนั้น
อีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือความหลากหลายและความแปลกใหม่ครับ
ความแปลกใหม่
เกตไหมครับว่าเกมที่เราเล่นได้นานๆเนี่ย มันมักจะมีอะไรใหม่ๆโผล่มาให้เราเจออยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นด่านใหม่ๆศัตรูหน้าตาแปลกๆ ไอเทมใหม่ หรือบางทีก็มีระบบการเล่นใหม่เพิ่มเข้ามา คือสมองของเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ตอบสนองต่อสิ่งใหม่ๆครับ อะไรที่มันซ้ำซากจำเจทำเหมือนเดิมทุกวันๆมันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายได้ง่าย แล้วแรงจูงใจมันก็จะค่อยๆ ลดลงไป
เหมือนเล่นด่านเดิมซ้ำไปซ้ำมา ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
ใช่เลยครับ ในชีวิตจริงก็เหมือนกัน ถ้าเราทำอะไรแบบเดิมเป๊ะๆทุกวัน มันก็อาจจะน่าเบื่อได้
หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆ หรือย้ายบ้านบ่อยๆ เหรอคะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอไป แค่ลองปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อยๆในกิจวัตรประจำวันก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ เช่น ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านดูบ้าง
อืม
หรือลองไปทานอาหารกลางวันที่ร้านใหม่ ๆ ที่ไม่เคยลอง หรือช่วงสุดสัปดาห์อาจจะลองเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำ หรือแม้แต่การจัดโต๊ะทำงานใหม่ เปลี่ยนมุมวางของเล็ก ๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้นะครับ
อ๋อ แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยกระตุ้นสมองให้รู้สึกตื่นตัวลดความจำเจได้แล้ว
ครับ มันช่วยให้สมองรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ ๆ ให้เรียนรู้ ให้สนใจอยู่เสมอ
เข้าใจแล้วค่ะ และมาถึงองค์ประกอบสุดท้ายที่น่าจะสำคัญมากๆ เหมือนกัน คือเรื่องความท้าทายที่สม่ำเสมอ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เกมที่ดีเนี่ย มันจะเก่งเรื่องการปรับระดับความยากให้มันพอดีกับระดับความสามารถของผู้เล่นในขณะนั้น คือมันจะไม่ง่ายเกินไปจนรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นต้องใช้ความพยายามอะไรเลย น่าเบื่อ แต่ก็ไม่ยากเกินไปจนรู้สึกว่าทำยังไงก็ไม่ผ่าน ท้อแท้ไม่อยากเล่นต่อ
อืม อืม สมดุลพอดีพอดี
ครับ นักจิตวิทยาเรียกสภาวะนี้ว่า flow state คือสภาวะที่เราจดจ่อกับสิ่งที่ทำมาก ๆ จนลืมเวลา ลืมสิ่งรอบข้าง เพราะว่าความท้าทายของกิจกรรมนั้นมันสมดุลพอดีกับทักษะที่เรามี เราจะรู้สึกสนุก และมีสมาธิมาก ๆ ในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ ถ้าเราต้องทำงานหรือทำอะไรที่มันง่ายเกินไปสำหรับเราเราก็จะเบื่อ แต่ถ้ามันยากเกินความสามารถไปมาก เราก็จะเครียดและท้อได้ง่าย
แล้วเราจะหาจุดสมดุลนั้นเจอได้ยังไงคะในชีวิตจริง
เราต้องคอยสังเกตตัวเองครับ แล้วก็ปรับระดับความท้าทายให้เหมาะสม ถ้าเรารู้สึกว่างานมันยากเกินไป ลองซอยมันให้เป็นส่วนเล็กๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้นก่อน เริ่มจากก้าวง่าย ๆ ก่อน แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันง่ายไป เริ่มน่าเบื่อแล้ว ลองเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองดูครับ อาจจะลองกำหนดเวลาให้สั้นลง หรือตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นเล็กน้อย หรือลองหาวิธีการใหม่ ๆ ที่มันซับซ้อนขึ้นมาทำดู
อ๋อ คือต้องคอยปรับจูนให้มันท้าทายกำลังดีอยู่เสมอ เพื่อให้เรารู้สึกมีส่วนร่วมและสนุกกับมัน
ใช่ครับ เพื่อให้เราอยู่ในโซนที่รู้สึกว่าเออ มันท้าทายนะ แต่ก็ทำได้ถ้าพยายามอีกหน่อย
สุดยอดเลยค่ะ ฟังดูแล้วอวนเราเอาหลักการออกแบบเกมมาใช้กับชีวิตได้จริงนะคะ สรุปก็คือ 5 เสาหลักที่เราคุยกันมาที่ทำให้เกมมันดึงดูดเราได้ขนาดนั้น แล้วเราอาจจะเอามาปรับใช้ได้ก็คือ 1. ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน แล้วก็ซอยย่อยเป้าหมายนั้นให้เล็กลง 2. ต้องหาวิธีทำให้เรามองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองได้อย่างเป็นรูปธรรม 3. เวลาให้รางวัลตัวเองต้องเลือกรางวัลที่มันส่งเสริมเป้าหมาย ไม่ใช่ทำลายเป้าหมาย 4. ต้องคอยเติมความหลากหลาย ความแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตบ้าง ไม่ให้จำเจเกินไป และ 5. ต้องรักษาระดับความท้าทายของสิ่งที่เราทำให้มันพอดีพอดีกับความสามารถของเราอยู่เสมอ
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย
เหมือนเรากำลังพยายามเป็นนักออกแบบเกมให้กับชีวิตของตัวเองเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ หัวเราะ คือแน่นอนว่าชีวิตจริงมันอาจจะไม่ได้มีระบบกระตุ้นโดพามีนที่เข้มข้นรวดเร็ว หรือถี่เท่ากับเกมที่เขาตั้งใจสร้างมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะแล้วนะครับ แต่ว่าการที่เราเข้าใจหลักการเหล่านี้ แล้วก็ลองเอามาปรับใช้อย่างมีสติอย่างตั้งใจเนี่ย มันจะช่วยให้เราเหมือนกับ ควบคุมแรงจูงใจของตัวเองได้ดีขึ้น ช่วยให้เราสามารถลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ หรือติดตามเป้าหมายต่างๆ ของเราได้ต่อเนื่องมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีความสุขกับกระบวนการเหล่านั้นมากขึ้นด้วยครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็น่าจะลองเอาไปปรับใช้ได้จริงด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า มีภารกิจย่อยเล็ก ๆ อะไรบ้าง หรือมีแถบวัดความคืบหน้าง่าย ๆ แบบไหน ที่เราอาจจะเริ่มสร้างให้กับกิจกรรมบางอย่างในชีวิตประจำวันของเราได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อให้เรา win your way ในแบบของเราเองค่ะ